สวัสดีครับผม
ฉันชอบอมของหลวงค่ะ
ว้ายคือวางสัตว์เนาะ
ชอบอมของหลวงค่ะ
ไม่ชอบอมของหลวง
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
อมบ่อย
เอาไหมเอาไหมเอาไหมยังก็
ชอบอมของหลวงค่ะ
โอ
ชอบ้อมของ
ต้องแล้ว
ดิฉันนะเกิดมาเพื่อรับใช้ชาติค่ะนะคะ
หลวงครับจ่าเอ็มหนีไป เขาชอบอมของหลวง
ชอบมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นของหลวงอะไรชอบมากๆเลยนะคะ
นี่นะฟังไว้นะครับ
อร่อยค่ะ
FC ที่เป็นข้าราชการนะครับ
เอาสักทีสิ
จริงค่ะสามีปัจจุบันก็เป็นของหลวงได้มาแต่ของหลวงเหมือนกันนะคะ
จ่าเอ็ม
นะคะ
นี่ครับไม่ต้องซีเรียสนะครับไม่ต้องซีเรียส
กินอมของหลวงไม่ต้องเสียภาษี อมได้อมดีอมทุกวันอร่อยอร่อย
พี่เอ็มเอายังไงจ่าเอ็มเอายังไง
ค่ะ
ผมเริ่มหวั่นไหวแล้วเนี่ย
วันไหวไหม แต่ไม่ต้องกลัวไม่ได้ไปนอนทับที่ใคร
เขามีนี่แล้วไง
ใครนอนทับที่เคซี่ระวังถูกอมนะคะ
เอานึกว่าชิดปากแปรกัปตันเหรอ
กัปตันนี่
อ๋อ
โอ้ยพี่ชิดไม่ไหวไม่ไหวค่ะหาอะไรก็ไม่เจอ
หาอะไรก็ไม่เจอ
ไม่ไหวไม่ไหวพี่ชิดนะไม่เจอค่ะ
มาพานเนาะ
ตอนนี้เจอแล้วใช่ไหมทีนี้
ระวังนะระวังนะนอนที่เคซี่นะระวังนะ
เฮ้ย
มิดสิคะ special lady นะคะไม่ต้องห่วงค่ะ
เดี๋ยวกัปตันนอนเสียวทั้งคืน
ใช่ค่ะบรรยากาศยิ่งดีอยู่นะคะบรรยากาศยิ่งดีนะคะ
เออ
บรรยากาศยิ่งดีด้วยพี่น้อง
กัปตัน
บรรยากาศตรงนี้คนกอดด้วยเนาะ
วันนี้เคซี่จะกลับไปส่งพี่หนูนาพรุ่งนี้มาใหม่มานอนป้าสาบอกว่าอะไรนะตอน
หนาวๆไง กัปตันหน้าแดงแล้วนะครับตอนนี้
ภาษาบอกว่าอะไรนะคิดอะไรนะ
ป้าสาว่าไงนะป้าสา
คิดค่าที่ภาษาบอกค่ะนะคะ
ต้องคิดค่าที่แล้ว นอนกับ ตันไง
นะคะระบบ open air นะคะเลิศมากค่ะทุกท่านนะคะ
รอดแล้วจ่าเอ็ม
ครับ
ไม่ต้องกลัวเคซี่แล้ว
จ่าเอ็มรอดแล้วนะคะ
เขามีกัปตันแล้ว
จ่าเอ็มรอดค่ะนะคะ
เขามีกัปตันแล้ว
ผมเป็นตัวสำรอง
ใช่นะคะทุกท่าน
<laughs>
ไม่ต้องแย่งกัน
เป่าเล่นว่าหัวกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
นะ
ม่วนๆนะคะวันนี้ม่วนๆ
ใช่ค่ะเราใช้
มันมีเรื่องเครียดแล้วก็มีเรื่องหัวเราะแหละครับเนาะ
เพราะว่ามันแดดมาหลายวันเนาะ
ใช่ค่ะมันแดดไปไหนบ้างเรา
กัปตันถึงกับหน้าแดงนะครับคลิปนี้
ก็ต้องผ่อนคลายด้วยอารมณ์บ้างเนาะนะคะ
หน้าแดงแรงไม่ออก
<laughs> ไม่เขินเขิน
โอ้ขนาดอย่างนี้อย่างค่ะอายุกันหลายแห้งแล้วดิมันเป็นบาวเด็กหน่อย48ดิเอาตันหน้าแดง
เอ้ย
ลุงจิมมี่เปลี่ยนชื่อให้หนูไหม หนูบอกว่าหนูชื่อเคซี่ไหม
เราเอิ้นหนัง
คาที่ไปนะโอ้ยลุงจิม
<laughs>
นอกก็ได้เนาะ
โอ้ยคาที่เลยเหรอ
เออคอยไหม
โอ้ยไม่พบกัน
เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นนะครับคึกคักนะครับ
ต้องเรียกมาเคลียร์แล้วค่ะ
ปานเอาบุญบังไฟครับตอนนี้มุนปุ้ยครับ
เสือไปเลย
เดี๋ยวไปเลยค่ะ
นะครับล่าสุดนะครับ เราอยู่กับกัปตันดัมซิ่งนะครับผม
ครับผมรอสืบของให้ช่างพงครับ
ครับผม
เป็นลูกมือให้ช่างพง
คืบหน้าโอ้คืบหน้าไปเยอะมากนะครับ ไม่ได้มา2 อาทิตย์นะครับ บ้านมาวันไหนบ้าน
ครับผม
ยกบ้านมาเมื่อไหร่
ยังบ่รู้ครับ
ยังไม่รู้วันแน่ชัดเนาะ
เรื่องบ้าน ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเร็วๆนี้ครับ
ใกล้แล้วแหละเนาะเพราะว่าเห็นคุยกันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
ครับผมใกล้ครับ ใช่ครับ
น่าจะเคนยักษ์นะครับต้องใช้เคนยักษ์นะครับอันนี้
แม่นใช้เครนใหญ่เครนยักษ์
แล้วกัปตันเขาจะขับเองนะครับผม
ครับผมได้ครับ
<laughs> ขับรถเคน
ขับอะไรนะ
ขับเคนครับ
ขับเกณฑ์
รถเฮียบรถเฮียบ
ครับผม
ปิดหน้าทำไม
ไม่ใช่ขับเคที่นะขับเคน
<laughs>
พี่เคที่
ครับผม
อ๋อกัปตันตัดกระเบื้องนะครับผม โอ้ลายดอกไม้สวยมากนะครับ
เอาฝั่งใหญ่ไว้
งานพ่อฟื้นมาอีกแล้วครับ
เอามาเลย
พ่อฟื้นชอบตัดผมก็เลยไม่อยากแย่งพ่อฟื้น เอาเล็กไว้นะครับพ่อ
เอาผู้ใดสตาร์ทรถไว้
ดันเมื่อเช้าเนาะ
แมนก็เลยย่างบ่ได้เด้บัด
ไปถอดสองสาวไป
ดูนะคะดำนาได้เลยเด้นี่จ้าเอ็ม
แมนครับ
แต่ว่า
โอ้อย่าถามจ่าเอ็มเรื่องดำหน้า
เจอกันนะคะสวัสดี
มันมาผ่าน
เจ้า
เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะสวัสดีค่ะเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่สวัสดีค่ะ
กระฮัดไปตัว อันนี้เป็นของใคร น่าจะเป็นของแอน
เอ็มบ๊ายบาย
กลับแล้วเหรอ
นะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยค่
สวัสดีค่ะป้าสา
พี่ชายกลับแล้ว
ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
เรามาใหม่นะครับผม
จ้าเดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่เด้อ
ครับผม
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เอาน้องปอนแม่ลืมเอากระติบข้าว
หนูนาก็กลับแล้วนะคะกับ
ลาแล้ววังเยี่ยมนะครับ ลาแล้ววังเยี่ยม
หาดแล้ว
กำลังฮิตนะครับกำลังฮิต ลาแล้วก็มาใหม่นะครับมาใหม่
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ก็ YouTube ช่องใหญ่นะครับพี่หนูนานะครับก็มาให้กำลังใจมาเยี่ยมเยือน พี่น้องเรานะครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
ตอนชอบแมนซิตี้เหรอ ชอบแมนซิตี้เหรอ
ไม่ได้ชอบอะไรเลย
ของผม
อ้าว อ๋อเป็นแฟนแมนซิตี้เหรอ
ไม่ผมซื้อเฉยๆนี่แหละ
อ้าว
ไม่ใช่
ไม่ซื้อมันต้องมีความหมาย
ผมไม่มีความหมายผมเอาอยากได้ผมก็เอาเลย
อ๋อรู้ได้ใส่ได้ทุกทีม
ครับผม
ว่าแต่มันสวย
ครับ
นี่ครับเป็นความรู้สึก
ใส่จนลอกหมดแล้ว
ของ โกโก้ไลท์นะครับนึกว่าเป็นแฟนของเรือใบสีฟ้านะครับ เพราะว่าส่วนมากถ้าใครชอบทีมไหนจะใส่เสื้อทีมนั้นนะครับ
ครับแน่น แต่ผมใส่ได้หมด
จะไปเข้าห้องน้ำด้วยสักแป๊บ ทำเลยนะคะ เลยต้องอั้นไว้ก่อนอั้นจนถึงตอนนี้
นึ่งข้าวอ่ะ
เอาข้าวไปนึ่งใหม่แต่
ไปอุ่นไปอุ่น
แม่น
หนีแล้วหนีจ่ายเอ็มแล้ว
นี่ครับทีมแม่ครัวไปแล้วนะครับ
จ่าเอ็มด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
ฝากจ่าเอ็มด้วย
ฝากเต็มพี่แอนด้วย
เดี๋ยวมันปลิว
ไม่ฟิวหรอก มันไม่มีลมหรอก
นั่นแหละ ถ้ามีก็ดูให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวผมก็ไปแล้ว
เอาไปไหน
ไปนู่นแหละ
ไปวันภาษาเนาะ
เดี๋ยวตามไปตามไป มีคนอยู่เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวรอลุงมานะครับรอลุงมา ก็เป็นอัปเดตล่าสุดนะครับนี่นะครับ ฝนตกลงมานะครับก็จะ ชื้นหน่อยนะครับก็เหมือนเอาบุญบั้งไฟนะครับผม นี่เป็นแปลนบ้านนะครับปักหลักไว้แล้ว เอ็มก็ไม่ได้อยู่เนาะแต่ก็ดูในคลิปอยู่นะครับ เป็นเสานะครับเนี่ย แปลนบ้าน หลักนะครับบ้านหลัก ครับพี่ชัยนะครับเมื่อกี้ก็เห็นคลิปเด้งอยู่นะครับ โอ้จังน้อยเป็นโฮมเนี่ยเนาะเนี่ย ปีหนึ่ง ได้อยู่โฮมนะปีหนึ่งได้อยู่ เอามายมชิดบ่
แมนเว้ยหนกม่วงเด้อ
อันนี้บอกม่วง ว้ามาใบคือกันนะ
ว่ามันก็คือแตก
อ๋อ
เรียกบอกม่วงเรียกบอกแม่เนี่ยมันก็
อ๋อ
เรียกบอกม่วงกันนะ
จริงว่าต้นมะม่วงนะครับไม่ใช่เนาะ มะยมชิดมันไม่โตเนาะไม่ค่อยโต
ตัวประมาณ รู้สึกประมาณ2 เมตรอ่ะเป็นเรียงกรด้วยไง
นี่ครับล่าสุดนะครับที่ บรรยากาศที่บ้าน ลุงพลนะครับผม